ให้เห็น
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
วันวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติมานั่งข้างๆท่านจารุพงศ์ในโอกาสที่จะมีการสัมภาษณ์ทาง บี บี ซี แล้วก็มาดูว่าถ้าเกิดมีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ในเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ก็มา standby ไว้ ในช่วงที่รอเนี่ยก็ได้คุยกับท่านจารุพงศ์ในเรื่องว่าบทบาทของการต่อสู้ของเสรีไทยเนี่ย จะเดินเคลื่อนไหวไปตามประเทศต่างๆนั้น ก็เราก็อยากทราบว่านะจะไปในฐานะใดจะเอาอะไรไปบอกกับต่างชาติแล้วมันจะช่วยประเทศไทยได้อย่างไรเนี่ยวันนี้ท่านอยู่กับเราก็เลยขอนะทราบวิสัยทัศน์ของท่านนะครับแล้วก็จะเป็นการสื่อสารไปถึงพี่น้องคนไทยทั่วโลกที่ฝากความหวังไว้กับเสรีไทยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งกับตัวท่านอยู่นะครับเชิญเลยครับ
ครับก็กราบสวัสดีพี่น้องผู้สนใจในระบอบประชาธิปไตยทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ถ้าผมไปพบกับผู้นำต่างประเทศหรือมีจดหมายไปถึงเขาเนี่ย ก็จะต้องพูดแนะนำตัวเองซะก่อนว่าผมคือใครนะเป็นธรรมชาติ ผมเป็นอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม เป็นปลัดกระทรวงมาสองกระทรวงแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด ที่เป็นพรรครัฐบาล แล้วก็ได้ตัดสินใจออกมานอกประเทศเพราะว่าประเทศไทยถูกรัฐประหารโดยคณะทหารเผด็จการ ตั้งใจที่จะออกมาเพื่อบอกกับ พี่น้องทั่วโลกเพื่อจะ ขอให้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย สิ่งที่ผมจะแนะนำกับผู้นำต่างประเทศก็คือ เมื่อคุณคุยกับผมแล้วเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์อะไรกับผมบ้างคุณจะได้ประโยชน์อะไรกับภูมิภาคอาเซียนคุณจะได้ประโยชน์อะไรจากการคบค้ากับประเทศไทยต่อไปในอนาคตได้บ้าง ข้อแรกเลยผมจะบอกถึงเรื่องของที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทย ว่าประเทศไทยนั้นน่ะตั้งอยู่ระหว่างอินเดียกับจีน ซึ่งอินเดียเนี่ยมีประชากรพันกว่าล้านคนจีนมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนแล้วตอนนี้ รวมสองประเทศไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ล้านคน อาเซียนสิบประเทศซึ่งกำลังจะรวมตัวกันเนี่ยมีประชากรหกร้อยล้านกว่าคนเฉพาะอินโดนีเซียอย่างเดียวสองร้อยกว่าล้านคนนะครับพม่า ประมาณแปดสิบแล้วก็รวมทั้ง เวียดนามเองก็อีกแปดสิบกว่าไทยก็หกสิบห้ารวมแล้วก็ถึง หกร้อยกว่าล้าน ในโลกนี้มีประชากรประมาณ หกพัน เกือบจะ เจ็ดพัน ล้านเนี่ยอยู่ในภูมิภาค จีนเนี่ย อินเดียแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เกือบจะเรียกว่าครึ่งหนึ่งของคนทั้งโลก แล้วก็ ประเทศไทยและอาเซียนอยู่ในเส้นศูนย์สูตรซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งผลิตอาหาร
ครับ
ของโลกเพราะปลูกได้ตลอดปีไม่เหมือนกับว่าหนาวจัดหิมะหรือว่าเป็นทะเลทราย ดังนั้นเนี่ยโลกต่อไปข้างหน้าซึ่งมีประชากรเกือบ เจ็ดพัน ล้านคนต่อไปแล้วเนี่ย ปัญหาเรื่องอาหารการกินเรื่องเรื่องเรื่องที่เพราะมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะกินน้ำมันได้นะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่กินทองคำได้นะ
ครับ
มนุษย์มันกินหญ้ากินผักกินข้าวนะกินแป้งสาลี
ครับ
กินพืชกินสัตว์ทั้งหลายแหละ
ครับ ครับ
เพราะนั้น โลกเนี่ยไม่ใช่ความมั่นคงทางทหารนะ โลกเนี่ยมันต้องมีความมั่นคงทาง อาหารการกิน การอยู่ดีกินดี จะเห็นได้ว่าในทุกแห่งในสังคมใดก็แล้วแต่จะเกิดการปั่นป่วน ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งล่มสลายเพราะเรื่องกินอยู่นะ ถ้าประชากรอดอยากนะอดมื้อกินมื้อเนี่ยนะ มีแต่ตายกับตายนะและที่สุดแล้วก็ล่มสลาย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเองเนี่ยเช่นว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยถูกล้อมอยู่กับพม่าเนี่ย ที่แพ้ไม่แพ้ฝีมือรบเลย เพราะรบมันตั้งสิบสี่เดือนไม่แพ้ไม่ชนะแต่มาตายเอาตอนสุดท้ายก็คือเจ็ดวันสุดท้ายตอนสงกรานต์นะปีสองพันสามร้อยสิบเนี่ยไม่มีข้าวจะกิน นะนี่อย่างเงี้ยไม่ไม่ว่าประเทศไหนอะฝรั่งเศสปฏิวัติก็เช่นเดียวกันนะอันนี้พูดไกลไปหน่อยแต่ว่าก็จะบอกให้ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยคืออู่ข้าวอู่น้ำ แล้วก็เรากำลังรวมตัวของอาเซียนอีกหกร้อยล้านคนเนี่ย จะเป็นพลังขับเคลื่อน ของภูมิภาคอาเอเชีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งประเทศอย่างอเมริกาก็ดียุโรปก็ดีเนี่ยถ้าคุณมองข้ามประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะเป็นนักการเมืองที่มีวิสัยทัศน์
ครับ
นะอันนี้ก็ไปบอกเขาว่าแล้วประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยเนี่ยวันเนี้ยมันมีการปกครองโดยระบบเผด็จการทหารซึ่งท่านก็รู้ดีอยู่แล้ว ตรงสิบประเทศเนี่ยผมจะฉายให้ดูว่า พม่าเนี่ยเป็นเผด็จการทหารมาเป็นเวลาปิดประเทศมาห้าสิบปีแล้วครับ ไม่ว่าฟิลิปปินส์ก็ดีอินโดนีเซียก็ดีเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมาโกสก็ดี ตั้งแต่สมัยซูฮาโตก็ดีเนี่ยเป็นเผด็จการ แต่วันนี้เนี่ย ประเทศเหล่านี้เขาปิดพลิกเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้ว
ครับ
แต่เชื้อมันยังอยู่ที่พม่าอยู่ ในขณะเดียวกันเนี่ย ประเทศไทยซึ่งเดิมเนี่ยชวนพม่าให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะ
ครับ
กลายเป็นว่าวันนี้เราไปติดเชื้อพม่า คือสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยไทยเป็นเผด็จการนะ จอมพลถนอมนะสิบหกปีพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่า เอาเชื้อนี้ไปส่งให้พม่านะไปฟิลิปปินส์ไปอินโดนีเซีย
ครับ
ปรากฏว่าเขากำลังจะหายฟื้นไข้เราดันกลับมาเป็นเป็นเป็นโรคประชาธิปไตยอย่างเดิมเออเผด็จการอีกอย่างเดิมเนี่ย
ครับ
ก็จะบอกทั่วโลกเขาให้รู้ว่า คุณเนี่ย ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าถ้าขืนคุณทิ้งทิ้งประเทศไทยเนี่ยนะ
ครับ
เชื้อเผด็จการเนี่ยมันจะแพร่ออกนะ
ครับ
นะมันก็เหมือนเชื้อผู้ก่อการร้ายแถบอาหรับเนี่ย
ครับ
นะ มันไม่มันแรกมันเกิดนิดเดียวนะอยู่แถวแถวปาเลสไตน์นะแถวซีเรียแต่วันนี้เนี่ยมันแพร่ไปจนกระทั่งถึงซาอุดิอาระเบียไปถึงทั่วโลกไปหมดแล้วอิหร่านอิรักอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคนทั่วโลกเนี่ยหรือแม้แต่การเมืองในแต่ละประเทศในโลกเนี่ยรวมทั้งสหประชาชาติเนี่ยขาดความสนใจและขาดขาดความ เรียกว่าเหมือนกับอิกนอกับสิ่งเหล่านี้ หรือว่า สิ่งที่อันตรายมากที่สุดก็คือว่าประเทศอย่างอเมริกาในประเทศยูเนี่ยเคยมีทฤษฎีเรื่องปิดประเทศอยู่นะ
อืม
ประเทศ ญี่ปุ่นสมัยก่อนเมจิก็มีทฤษฎีปิดประเทศนะ
ครับ
ราชวงศ์หมิงหลังจากที่ จ่าตะกวนเขา เดินทางทั่วโลกด้วยกองเรือมหาศาลเนี่ย
ครับ
แล้วพอราชกษัตริย์องค์ต่อไปก็ปิดประเทศอีกเหมือนกันผลของการปิดประเทศตอนปลายราชวงศ์หมิงทำให้ประเทศจีนเนี่ยล้าหลังไปสองร้อยปีสามร้อยปีนะ
อืม อืม
นั้นวันนี้ประเทศไทยเนี่ยกำลังจะบอกให้รู้ว่ามันกำลังจะเข้าสู่การปิดประเทศ
อืม
แล้วมันจะนำไปสู่ความล่มสลายหรือว่าความที่ไม่เจริญก้าวหน้าแล้วมันจะฉุดประเทศในสิบ สิบประเทศอาเซียนให้
ครับ
ให้ให้ล้าหลังไปด้วยนะแทนที่มันจะก้าวหน้าไปเท่าที่ควร
ครับ ครับ
โลกเนี่ยมัน globalize มันไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าตรงไหนจุดใดจุดหนึ่งของภูมิภาคของโลกหรือ เกือบจะครึ่งหนึ่งของประชากรของโลกเนี่ยอยู่แถวนี้เนี่ย
อืม
แล้วมันไม่เจริญเนี่ย แล้วใครจะเจริญนะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าคุณไม่สนใจเอาใจใส่ประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะ คุณก็ไม่ควรจะเป็นนักการเมืองระดับนานาชาติได้หรอก
อืม
ผมก็จะพูดกับเขากัน
ครับ
นะ
วิกฤตต้มยำกุ้งนี่ลามไปทั่วโลกนะท่านนะอืม
ใช่ใช่ มันก็มาจากต้มยำกุ้งของไทยแล้วมันก็ไปหมดใช่ไหม
ครับ ครับ
วิกฤตจากนั้นมาอีกเนี่ยเกาหลี จำได้ไหมนะพรึบเดียวเท่านั้นเองประเทศไทยก็กระเทือนทันทีภายใน
ครับ ครับ
ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเพราะอะไรเพราะกระดานหุ้นมันรูดลงมาเป็นสีแดงหมดทั้งทั้งกระดาน
ครับ
นะญี่ปุ่นก็ล่มสลายไปกว่ากว่าญี่ปุ่นจะฟื้นได้เนี่ยนะฟองสบู่แตกเนี่ยญี่ปุ่นใช้เวลาเกือบสิบปีนะครับ
ครับ
จำได้ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่
ครับ
โลกเคลื่อน มันไม่ได้แปลว่า ใครคนใดคนหนึ่งดีหรือคนหนึ่งจะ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 ไม่ดีเนี่ยแล้วเสร็จแล้วจะไม่ไม่สนใจคนที่ไม่ดีเนี่ยมันเป็นไม่ได้เหมือนกับมนุษย์ร่างกายเราทั้งหมดเนี่ย ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งของอวัยวะในร่างกายมันเกิดพิการขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็พาให้ตายได้ทั้งหมดนะ
ครับ
อย่างน้อยก็ที่สุดก็เจ็บป่วยละนั้นโลกเนี่ยจะต้องไม่เจ็บป่วย
ครับ อืมฮึ
เพราะฉะนั้นทุกภูมิภาคของโลกเนี่ยนักการเมืองที่เป็นระดับ international เนี่ยต้องสนใจ
ครับ
แล้วก็จะต้องนำพาไอ้แนวคิดของสหประชาชาติคือ เรื่องของสิทธิมนุษยชน เรื่องของระบอบที่ว่าผู้ปกครอง จะกดขี่ผู้ถูกปกครองไม่ได้
อืม
เรื่องที่จะต้องให้ผู้ถูกปกครองมีสิทธิ์จะเลือกผู้ปกครองและมีสิทธิ์จะตั้งกติกาในการปกครองกัน
อืม
ซึ่งก็คือรัฐธรรมนูญต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ประเทศไทยกำลังจะถูกบ่อนทำลายไปทั้งหมดเลย
ครับ
เราจึงได้เดินทางมาเพื่อมาคุยกับเขา กับกับท่านผู้นำทั้งหลายแหล่ของนักการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะแล้วก็อยากจะขอให้ท่านเนี่ยกรุณาจับตาดูประเทศไทย
ครับ อืม
เพราะถ้าประเทศไทยยังเป็นอย่างนี้ได้สำเร็จ ระวังต่อไปเขมรจะเป็นในทันทีติดเชื้อเร็วมาก
อืมฮึอืมฮึ
นะแต่ตอนนี้ก็ยังยังยังมีส่วนเป็นอยู่เหมือนกันนะนะ
ฟิลิปปินส์ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย
ก็ไม่ใช่เฉพาะลาวอีกเวียดนามอีกนะคราวนี้มันจะลามไปใหญ่เลยพอหกร้อยล้านคนของภูมิภาคอาเซียนเกิดเป็นไอ้ประเภทที่เรียกว่า
ครับ ครับ
แบบพม่าเนี่ย
ครับ
นะหรือแบบไทยปัจจุบันเนี่ย
ครับ
อย่าคิดว่าจีนไม่เป็นนะต่อไป
อือฮึ อือฮึ
จีนเองเนี่ยก็เป็นอยู่แล้วตั้งแต่สมัยก่อนอเมริกาก็รู้อยู่
ครับ
ว่าสมัยเหมาเจ๋อตุงเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะจีนอาจจะลามมาเนี่ยก็พันสองถึงพันห้าร้อยล้านคนนะ
ครับ
นะนั้นถ้าคุณไม่รีบดับไฟแต่ต้นลม นะแล้วก็ถ้าไม่งั้นที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่รีบ ไปดับไฟบ้านเพื่อนบ้านที่มันกำลังจะไหม้เนี่ย
อืม
ที่สุดมันจะมาไหม้คุณนะ
อืมครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะพูดกับเขาอย่างเนี้ยเพื่อให้เห็นว่าการที่ผมมาเนี่ยผมไม่ได้มาขอทานนะ
ครับ ครับ อืม
ผมไม่ได้มาขอความช่วยเหลือจากคุณนะแต่ผมมาบอกกับคุณว่าตื่นเถอะ
ครับ อืม
คุณอย่ามัวแต่
อืม
มั่วอยู่กับครอบครัวคุณหรือว่าในประเทศคุณอย่างเดียวนะ
ครับ
หันไปมองทั่วโลกบ้าง
หรือมองผลประโยชน์แบบผิวเผิน
วันนี้เนี่ยผมเดินมาเนี่ยเพื่อบอกว่าประเทศไทยผมป่วยนะ
ครับ ครับ
แต่ระวังเชื้อประเทศไทยจะมาแพร่ถึงคุณไม่นานไม่ช้าไม่นานนี่หรอก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคุณก็คุณก็ต้องต้องดับเชื้อโรคอันนี้ซะ
ครับ
นะโดยการที่มาช่วยกันทำให้ภูมิภาคนี้มันเป็นประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็ถ้าทุกคนมีส่วนมีโอกาสเท่าเทียมกัน ได้รับความยุติธรรมมีเสรีภาพมีความสุขมันก็ผลิตสินค้าผลิตเอผลิตผลรวมทั้งอาหารต่างๆเนี่ยป้อนสู่โลกได้ที่เรียกว่าครัวไทยสู่ครัวโลกนั่นเอง นั้นประเทศไทยเนี่ย ไม่ไม่ได้มีทรัพยากรที่เด่นนักแต่ว่าแน่นอนที่สุดว่าเป็น ประเทศที่ได้ชื่อว่ามีอาหารอร่อยที่สุดในโลก
อืม
นะแล้วก็
ครับ
มีการผลิตข้าวที่มากที่สุดในโลกมีการผลิตยางพาราซึ่งเป็นวัตถุดิบ
ครับ
สำหรับการอุตสาหกรรมเรื่องโดยเฉพาะยานยนต์ทั้งหลายนะเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีดีอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่าน อิกนอไม่สนใจปล่อยให้ประเทศไทยป่วยปล่อยให้คนหกสิบห้าล้านคนต้องทนทุกข์ทรมานกับการถูกกดขี่ข่มเหงตกตกอยู่ในภาพของความหวาดกลัวอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วเนี่ย มันก็น่าเสียใจ
ครับ
นะ
ท่านครับมีบางประเทศอาจจะมองว่าเอ้าก็ทุกวันนี้เนี่ย ถึงจะเป็นเผด็จการทหารอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็ยังถือว่าเขาก็ยังได้ผลประโยชน์ดีลผลประโยชน์กับประเทศไทยได้เราจะบอกเขายังไงดีครับ
คือผลประโยชน์กับประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่ผลประโยชน์กับรัฐบาลที่เดียวกันหรือไม่ผลประโยชน์กับเฉพาะการค้าของกลุ่มบริษัทบางกลุ่มบริษัทเท่านั้นนะอย่าคิดสั้นแค่นั้น
อืม ครับ ครับ
ขอให้คิดยาวไปถึงว่าผลประโยชน์ในที่นี้มันต้องมองภาพรวมของคนทั้งโลก
อืม
มองภาพรวมของคนไทยทั้งทั้งทั้งประเทศหรือมองพลโลก
ครับ
หกเจ็ดพันล้านคน
ครับ
มองเอ่อประเทศไทยที่หกสิบห้า หกสิบหกล้านคนมองอาเซียนที่หกร้อยกว่าล้านคน
ครับ
แล้วผลประโยชน์นั้นเนี่ยมันจะต้องสร้างโดยที่เป็นพันธมิตรร่วมกันทั้งหมดทั้งทั้ง หกเจ็ดพันล้านโลกนี้มันจึงจะสงบสุข นะ
ครับ
ถ้าภูมิภาคใดก็แล้วแต่เกิดสงคราม เขาเรียกว่า flash point คือจุดระเบิดขึ้นมาเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาที่มีองค์การสหประชาชาติเนี่ยกว่าหกสิบปีกว่ามาเนี่ย มันมี flash point เนี่ยขึ้นมาไม่ไม่น้อยกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ จุดนะในโลกนี้
อืม อืม
แล้วถ้าเอาสถิติการรบราฆ่าฟันกันทุกประเทศไม่ว่าจะเวียดนามเอยซีเรียเอยอิหร่านอิรักอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้หรือแม้กระทั่งอิสราเอลเนี่ย
ครับ
คนในโลกนี้ตายมากกว่าสงครามโลกใดๆไม่ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้องค์การสหประชาชาติจึงให้ความสำคัญ กับการที่จะต้องมาวางจัดระเบียบโลก
ครับ
แล้วก็ให้โลกเนี่ยมันมีกติกาที่เป็นสากล
ครับ
แล้ววันนี้เทคโนโลยีการสื่อสารมันทำให้ทุกคนใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ
ครับ
การคมนาคมก็บินไปถึงกันได้แต่ก่อนนี้มาประเทศอเมริกาเมื่อร้อยสองร้อยปีที่แล้วจะเดินทางจากนิวยอร์กมาซานฟรานสองเดือนกว่า
ครับ
นะครับ
ครับ
หลังจากที่ตัดทางรถไฟสายทรานแปซิฟิกแล้วเนี่ยคือจากนิวยอร์กมาซานฟรานแล้วก็เดินทางแค่สองวัน แต่วันนี้เราเดินทางไม่ถึงห้าชั่วโมง
ครับ
โดยการบินไป
ครับ ครับ
โลกมันย่อเข้ามาเมื่อโลกมันย่อเข้ามาแล้วเนี่ย พอเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้จุดใดจุดหนึ่งมันเป็น flash point มันเกิดรบราฆ่าฟันกันเนี่ย มันก็กระเทือนต่อจุดอื่นเช่นเดียวกัน
ครับ
นะเราก็จะพูดกับเขาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็อยากจะถกกับเขาว่าคุณคิดไง
อืม
คุณคิดยังไง
ครับ ครับ
กับกลุ่มประเทศของผม
ครับ
กับภูมิภาคนี้แล้วความร่วมมือของของเราเนี่ยจะมียังไง
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าคุณต้องการให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันยังมีเชื้อคนที่ต้องการเป็นประชาธิปไตยอยู่ในประเทศนี้มากมายนะแต่ว่ามันพูดไม่ได้
อืม อืม
เพราะมันถูกปากกระบอกปืนกดปากแล้วบางทีเอาปากกระบอกปืน ทิ่มมาในปากแล้วด้วยซ้ำไป
ครับ
นั้น คุณต้องมีส่วนมาช่วยเรา ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธแต่ว่าจะต้องใช้พลังทางเศรษฐกิจจะต้องใช้พลังทางการเมือง
ครับ อืม
นะต้องใช้พลังแห่งองค์ความรู้เนี่ยสมองเนี่ย
ครับ
คนเนี่ยนะมันเป็นสัตว์สังคมนะ อยู่รวมกัน แล้วคนเนี่ยต้องการได้รับการยอมรับจากทั่วทุกทุกแห่งในสังคมนี้ เพียงแค่คุณ excommunicate คือไม่ยอมรับเขาเนี่ยตั้งแต่สมัยยุคกลางเนี่ยนะศตวรรษที่สิบหกเนี่ย
ครับ
ไอ้คนที่ถูก excommunicate นี่จะบ้าตายนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโทษของการลงโทษคนบางคนเนี่ยจึงต้องเอาไปติดคุกไง
ครับ
และถ้าติดคุกแล้วไม่พอเอาไปอยู่ในห้องมืดคืออยู่คนเดียวเนี่ยคือโทษหนักมากนะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถ้าเขาเนี่ยยังเป็นเผด็จการอยู่เนี่ยถ้าทุกคนล้อมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยกูกูไม่คบมึงหรือผมไม่คบคุณนะ
ครับ
มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ครับ สมมติเขาถามว่า ท่านมาในนามตัวแทนประชาชนใช่ไหมแล้วประชาชนในประเทศไทยเนี่ย เขาจะสู้กันอย่างไรจะชนะจริงหรือชนะแล้วจะนำประเทศไปสู่รูปแบบแบบไหน ครับ
คือ ผมเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน นะแล้วก็ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งอย่างเสรีเป็นประชาธิปไตยแล้วพรรคผมเนี่ยจะชนะมาโดยตลอดช่วงระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วผมก็ถูกปล้นชัยชนะไปหรือถูกปล้นอำนาจในการบริหารไปเพราะฉะนั้นผมออกมาเพื่อต่อสู้แล้วก็เชื่อมั่นว่าคนไทย สิบห้าล้านคนจากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประมาณยี่สิบกว่าล้านเนี่ยไม่เกินสามสิบล้านเนี่ยนะ เขาโหวตให้ให้รับพรรคผมนะ นะมาโดยตลอดเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
คำว่าสถานะที่ผมออกมาเนี่ยเป็นสถานะที่เป็นหัวหน้าพรรค ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรี
ครับ
เป็นนักการเมืองที่ ใช้ชีวิตมาถึงหกสิบแปดปี ก็อยากที่จะมาบอกกับทาง
ครับ
ผู้นำของ แต่ละประเทศให้ตระหนักแล้วให้หันมามองประเทศไทย
ครับ
เพื่อที่จะช่วยคนไทยหกสิบห้าล้านคนเนี่ยให้ ปลดแอกออกจาก ระบอบเผด็จการ แล้วก็ช่วยทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาเซียนจริงๆเนี่ยนะถ้าคุณดูในแผนที่เนี่ย อาเซียนสิบประเทศเนี่ยนะ
ครับ
เจ็ดประเทศอยู่ในแผ่นดินเดียวกันนะรวมทั้งสิงคโปร์ด้วย
อืม อืม
ยกเว้นบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเท่านั้นเองนอกนั้นอีกเจ็ดประเทศอยู่ด้วยกันหมดถามว่าทุกๆประเทศเนี่ยถ้ามันจะเดินทางเนี่ยไปข้ามประเทศไปไปประเทศหนึ่งเนี่ยถ้ามันไม่ผ่านผ่านประเทศไทยเนี่ยไม่มีทางไปไหนได้เลยนะ
ครับ อืม
นี่ก็คือความสำคัญของด้านภูมิศาสตร์ของประเทศไทย
ครับ ครับ
และประเทศไทยเองเนี่ยมีความ เจริญเป็นปึกแผ่น และเป็นเหมือนกับพี่ใหญ่ของภูมิภาคนี้อยู่ เพราะฉะนั้นประเทศไทยวันนี้กำลังป่วย
อืม ครับ
นะถ้าหากว่าหมอทุกคนเนี่ยมาช่วยกันดูแลเยียวยา ให้ประเทศไทยหายป่วยเนี่ย ไอ้เชื้อโรคเผด็จการเนี่ยมันจะได้ไม่แพร่ต่อไปข้างหน้า แต่ถ้าหากว่าคุณยังอิกนอเพิกเฉยคุณอย่าประมาทนะว่าโลกนี้มันอาจจะเปลี่ยนเป็นเผด็จการทั้งโลกเลยก็ได้
อืม ครับ ก็ในส่วนของวิธีการประชาชนจะชนะได้หรือถ้าเกิดเขามีความสงสัยแล้วท่าน จะร่วมสู้กับประชาชนในแนวทางใด ท่านจะชี้แจงยังไงครับ
คือ ผมผมผมบอกเลยเลยว่าชนะเนี่ยมันต้องชนะแน่เพราะว่ามันยืนอยู่บนความเป็นจริง วันนี้เนี่ยเผด็จการเนี่ยก็เหมือนแต่ยุคยุคทุกยุคทุกสมัยมาตั้งแต่สมัยของฮิตเลอร์ก็ดีสมัยของสตาลินก็ดีแม้กระทั่งสมัยของเหมาเจ๋อตุงก็ดีเนี่ย ก็จะใช้การโปรปากันดาใช้การประชาสัมพันธ์ พูดง่ายๆว่าเคลือบไว้นะแล้วแท้ที่จริงก็ ไม่ใช่ของจริง แล้วระบบนั้นก็ล่มสลายไปไม่ถึงร้อยปี
ครับ
ที่ผมก็เอ่ยเอ่ยเอ่ยมาเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าที่จะมั่นคงตลอดไปเนี่ยก็คือการที่ให้อำนาจเป็นของประชาชนทุกคน แล้วทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะขับเคลื่อนพลังของประชาชนทั้งหมดให้ไปข้างหน้า แต่ถ้าหากว่าระบบเผด็จการคือบอกว่า ทุกคนเฉยๆทุกคนนิ่งๆทุกคนฟังข้าแล้วข้าคือกลุ่มนึงเนี่ยจะทำให้เอง นะ
อืม
จะมอบให้เองทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เมื่อมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ครับ
ที่สุดแล้วประเทศชาติเนี่ยก็จะทรุดโทรมลงเมื่อทรุดโทรมลงมันก็จะเกิดปัญหาความยากจนวันนี้คนก็ตกงานคนขาดโอกาสคนไม่รับบริการทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นการศึกษาไม่ว่าจะสาธารณสุขต่างๆนะ เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยเนี่ยมันลดต่ำลง โดยการดิสเครดิตของพวกทหารและพวกที่มีอำนาจอยู่ ผมเชื่อว่าด้วยการกระทำเหล่านี้และสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับเนี่ยมันจะช่วยกันกดดัน ให้ คณะทหารที่ ใช้การปฏิวัติและทหารกดขี่ประชาชนอยู่เนี่ยต้องคลายและต้องปล่อยออกไปและที่ผ่านๆมาเขาก็อยู่ได้ไม่เกินปีสองปีเขาก็ต้องคลายแต่การคลายในที่นี้เป็นการคลายแบบพูดง่ายว่าประชาธิปไตยจอมปลอม
ครับ
นะให้มีการเลือกตั้งแต่จริงๆแล้วเขาชักอยู่ข้างหลังหมดชักแต่วันนี้คนไทยตาสว่างมากแล้วรู้แล้วว่า
ครับ
ถ้าขืนทำอย่างนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ยอมรับกันแหละ
ครับ
แต่ว่าเราก็คาดว่าประเทศไทยเนี่ย ด้วยโลกของข้อมูลข่าวสารวันนี้ <coughs> เราสู้กับความจริง แล้วเขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ไม่จริง
อืม
เราจะใช้ข้อมูลข่าวสารและใช้ระบบ ไอ ที ทั้งหลายเนี่ยนะในการที่ติดต่อสื่อสารกับผู้คนวันนี้ผมโทรศัพท์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับคนไทยในประเทศติดต่อกันได้หมดแล้วภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงข่าวสมมติว่ามีอันหนึ่งที่สำคัญขึ้นมาเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงรู้กันทั้งประเทศอ่ะ
ครับ
นี่คือ ยุคแห่งข้อมูลข่าวสารทีนี้พอทุกคนเนี่ยมันไม่ยอมรับหรอกกับการถูกกดขี่ข่มเหงตลอดชาติไป
ครับ
ดังนั้นผมเชื่อว่าชัยชนะเนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกล เพราะว่า คุณเนี่ยจับคนเนี่ยกดหัวลงไป นะเพื่อไม่ให้หายใจเนี่ยมันก็ถูกกดด้วยแรงแต่ว่าถ้ามันจะตายมันทะลึ่งขึ้นมาเลยนะ
ครับ
มันจะไม่ไม่ยอมไม่ยอมตายง่ายๆหรอกคราวนี้มันก็จะสู้แหละ
ครับ ครับ
วันนี้สภาพของประเทศไทยและคนไทยเนี่ยมันกำลังถูกกดหัวลงไปในน้ำแล้วกำลังอึกอักอึกอักอึกอักหายใจไม่ออกช็อกอยู่เหมือนกันแต่พอถึงเวลานึงเนี่ยมันจะรวบรวมพลังที่มัน
ครับ ครับ
มีสารอะดรีนาลีนหลั่งออกมาแล้ววันนั้นนะมันยกตุ่มได้เวลาไฟไหม้นั่นแหละสารอันนั้นน่ะมันจะผลักให้พวกที่กดดันเขาที่ทำให้เขาหายใจไม่ออกเนี่ย
ครับ
พินาศชิบหายเลยผมเชื่อนะ
ครับ ครับก็คิดว่าเป็นความคิดที่ น่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้ผู้นำระดับประเทศต่างๆนั้นมีความเชื่อมั่นทีนี้พี่น้องประชาชนที่ฝากความหวังกับท่านที่อยู่ในประเทศไทยจำนวนมากเลยนะครับ ก็กำลังคงกำลังฟังอยู่และเสียงนี้ก็คงจะไปถึงระดับตำบลอำเภอหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเครือข่ายของพวกเราเนี่ยไปถึงแน่ๆ ก็อยากจะให้ท่านนะครับฝากอะไรก็ได้ที่ท่านอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชน ที่อาจจะอยู่ในชะตากรรมเดียวกันก็คือรับรู้ถึงความ เป็นไปของบ้านเมืองแล้วก็เป็นห่วงและก็อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงท่านจะสื่อสารยังไงกับพี่น้องทั่วประเทศครับ
ผมกราบเรียนพี่น้องคนไทยทั้งหมดนะครับว่า คุณเนี่ยก็เป็นคนนะ แล้วคุณเป็นมนุษย์ที่เกิดมาเนี่ย คุณต้องรักษาศักดิ์ศรีความเป็นคนรักศักดิ์ศรีของตัวคุณ แล้วก็ไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำ ไม่ให้ใครมาทำให้คุณเนี่ยตกต่ำให้เป็นทาส เพราะฉะนั้นการต่อสู้วันนี้เนี่ยก็คือการต่อสู้ที่ต้องการให้ทุกคนมีความเสมอภาพเท่าเทียมกัน ได้รับความยุติธรรม ได้รับหลักประกันใน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ได้รับการ รับบริการภาครัฐอย่างทั่วถึงในโอกาสต่างๆรวมทั้งการที่จะสามารถมีงานทำได้สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆได้รับบริการทางสาธารณสุขได้รับบริการทางการศึกษาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องขนขวายหามา แล้วผมก็อยากจะยืนยันกับทุกท่านได้ว่าถ้าคนไทยทุกคนจับมือรวมพลังกันแล้วก็ตื่นขึ้นมาตาสว่าง พร้อมที่จะไม่ยอมรับอำนาจของเผด็จการแล้วเนี่ย เขาเองก็จะทำอะไรเราได้ยากนะครับ คือท่านไม่ต้องมีอาวุธไปต่อสู้เป็นแต่เพียงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ชอบธรรมนั้นท่านจะต้องไม่ยอมรับ แล้วก็จะปฏิเสธอย่างเงียบๆสักวันหนึ่งเนี่ยนะการปฏิเสธอย่างเงียบๆของท่านเนี่ยแหละมันจะเกิดพลัง เหมือนเหมือนกับตอนที่สมัยมหาตมะคันธีเนี่ยเขา นำคนในประเทศอินเดียให้ประกาศอิสรภาพได้ก็ใช้เวลาสู้กันไปหลายสิบปีนะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยประเทศอินเดียก็สามารถเป็นอิสรภาพได้เพราะว่าใช้พลังประชาชนทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาสู้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เนี่ยนะก็คือมนุษย์เนี่ยมันมีบาปอยู่อย่าง ถ้ามันไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วนะ มันจะสู้ตายนะ คุณสังเกตไหม
ครับ
วันหนึ่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะลุกขึ้นสู้ แล้วผมเชื่อว่าคนไทยนี่ก็เช่นเดียวกันไม่งั้นจะชื่อว่าไทยได้ไงอิสระเสรีนะดังนั้นเนี่ย ผม จะให้กำลังใจกับทุกคน แล้วก็ผมเองก็จะชวนผู้ที่เป็นนักต่อสู้นักเคลื่อนไหวเนี่ยให้รวมพลังกันแล้วก็ขับเคลื่อน แมสเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นวันนี้เนี่ยยุทธศาสตร์ของเราคือเริ่มจากการตั้งรับเพราะว่าเราไม่มีอาวุธไม่มีพลังอำนาจต่างๆเขายึดไปหมด แต่จากนี้เราจะซุ่มซ่อนรอคอยโอกาสและทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนมากๆขึ้นเหมือนกับการเข็นครกขึ้นภูเขา ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข็นครกซึ่งมันหนักนะหินเนี่ยนะ ขึ้นไปเนี่ยมันเหนื่อยมากนะใช้เวลาแต่มันขึ้นเขาไปบนยอดเขาแล้วถึงยอดเขาแล้วเนี่ยต่อมาอีกนิดเดียวเนี่ยมันคือขั้นยัน นะยันไปยันกันมาอย่าให้เขาผลักตกมาทางเขาด้านเราที่เข็นขึ้นมาเสร็จแล้วเราสามารถลงไปข้างล่างได้คือยัดขั้นลุกเนี่ย มันจะไม่มีใครที่จะขวางหน้าไอ้พลังโมเมนตัมของหินที่มันลงจากเขาได้หรอก ชั้นใดก็ดี ทุกประเทศในโลกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบอบต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่มีลักษณะเช่นนี้หมดแหละ นะแต่คราวนี้มันจะเร็วกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะโลกยุคข้อมูลข่าวสารมันไม่ใช่โลกยุคสมัยปฏิวัติฝรั่งเศส
ครับ
มันไม่ใช่ยกยกโลกยุคสมัยปฏิวัติพระเจ้าซาร์นะ มันจะเร็วกว่านั้นมากเพราะมันเป็นโลกยุคนิวเคลียร์ เป็นโยกโลกยุค อินเทอร์เน็ตข้อมูลข่าวสารซึ่งมนุษย์เนี่ยมันสามารถเสพได้ แล้วมนุษย์เนี่ยมันมีสมองสมองพัฒนาได้พอมันพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ยอมให้ใครมากดขี่หรอกครับ ไม่ยอมให้ใครที่จะมา บอกว่า แกต้องอยู่ใต้อำนาจที่ฉันจะต้องควบคุมแกตลอดชาติไม่มีทางนะมีแต่ว่า ระบบที่มนุษย์ต้องการคือ เขาเป็นผู้ที่ดูแลตัวเขาเอง แล้วเขาเองเขาต้องการที่จะ มีสิ่งที่เป็นหลักประกันว่าเขาจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขได้ มนุษย์ต้องการความสุขครับ
อืมครับ ก็หวังว่าพี่น้องที่ได้รับฟังท่านจารุพงศ์นะครับคงจะมีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่นะไอ้คนที่อ้างว่าจะคืนความสุขให้ <laughs> มันมาเพิ่มความทุกข์ให้
ความสุขเนี่ยไม่มีใครหาให้คุณได้หรอก
เออ อืม
นอกจากคุณต้องหาเอง
ครับ Pursuit of Happiness
คุณต้องเสพเอง
ครับ
คุณอยากเสพสุขไหม
ครับ อืม
คุณให้คนอื่นเขาเสพให้คุณไหม
อืมต้องเสพเองหาเองด้วย
ใช่
สร้างเองด้วย
ขนขวายเองด้วย
ครับ
มาร่วมมือกัน
มาร่วมมือกันครับขอบคุณมากครับในนามของลูกหลานชาวบ้านนะครับได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านและก็ฟังความคิดเห็นของท่านก็เอาเป็นว่าพี่น้องประชาชนนะครับเราให้กำลังใจกันและสู้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณท่านมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ